สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้ก็มากับกีตาร์ที่ไม่มีสายฮะสงสัยสิทำไมถึงไม่มีสาย เห็น ปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วครับว่าวันนี้จะมาทำอะไร ซึ่งผมก็ถอดสายรอเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเปลี่ยนสายเนาะ คือก่อนหน้านี้ผมใส่เป็น สาย D'Addario ทั้งสองตัวเลย ไอตัวนี้ด้วย ตัวเขียวเนี่ยกับใส่ D'Addario เหมือนกัน แต่คราวเนี้ย พอใส่ไปแล้วอ่ะมัน D'Addario เนาะมันก็คุณภาพมันก็ดีตามแบรนด์ตามชื่อเสียงของแบรนด์เขาเนาะ มันก็ ดีอ่ะมันดีอ่ะดีช่วงแรกๆ ดีช่วงแรกๆหมายถึงอะไรคือมันดี ดีช่วงที่ สายยังใหม่ๆอยู่ ช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกเนี่ยดีมากฮะใช้ดีมาก คือสายนี้เด้งก็ เด้งดีฮะตามคุณภาพของ D'Addario แต่คราวนี้พอเริ่มเข้าอาทิตย์ที่สามสนิมเริ่มมา คราวนี้สายเริ่มฝืดแล้ว อาทิตย์ที่สี่สนิมขึ้นหมดเลย เล่นไม่ได้แล้วคราวนี้ต้องเปลี่ยนสายคราวนี้ผมจะเปลี่ยนสายก็เลยเห็นยี่ห้อหนึ่งฮะใน Lazada ก็เลยลองสั่งมาเป็นยี่ห้อนี้ฮะ OLYMPIA ซึ่งมันจะมีสองแบบแบบเคลือบกับแบบไม่เคลือบเนาะ แบบเคลือบมันจะเขียนว่าโปรตรงนี้ ผมก็เลยเอาลองแบบเคลือบมา จริงๆผมว่าจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็น สายเคลือบอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะที่มันแพงๆหน่อยอ่ะชุดละห้าร้อยฮะแต่ก็ ถ้าจะเปลี่ยนสองตัวก็จะเป็น ห้าร้อย ห้าร้อยสองตัวก็จะเป็นหนึ่งพันเนาะ ชุดละห้าร้อยก็โอ้ เปลี่ยนทีนึงก็หน้ามืดเหมือนกันเนาะพันหนึ่งก็เลย ซื้อเห็นชุดนี้เขาบอกว่าเป็นสายเคลือบเนาะ ก็เลยลองมาใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไง ก็ ถ้ามันเคลือบจริง อยู่ได้ประมาณสักหนึ่งถึงสองเดือนผมก็ผมก็ happy ละกับราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเนาะ แถม pick มาให้ด้วยก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์หรอก pick <laughs> ก็ ถ้าเป็นอีกแบรนด์นึงฮะที่เป็นแบรนด์ติดตลาดเลยที่เป็นชุดละห้าร้อยอันนั้นอ่ะ มันทนมากฮะใส่สามเดือนสี่เดือนก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ขึ้นสนิมเลย บางคนใช้ไปเป็นปีเลยใช้จนสายแข็งเลย แต่ผมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่า ผมจะรีวิวยังไงให้ดูว่ามันจะ ขึ้นสนิมเร็วช้าแค่ไหน ก็ถ้ายังไงผมก็จะมา อัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกัน แต่วันเนี้ย ก็จะมาลองดู feeling ก่อนอันดับแรกว่ามันเป็นยังไง ความแข็งความอ่อนของสายมันเป็นอะไรยังไงเนาะ คือผมก็เคยสัมผัสสาย D'Addario มา ก็ ก็พอจะรู้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไง ผมเปลี่ยนใส่ตัวเขียวนี้ไปแล้วแหละ ผมก็รู้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไง แต่วันเนี้ย คลิปนี้ผมก็จะมาเปลี่ยน Les Paul ให้ดู ไม่ใช่เชิงเปลี่ยนให้ดูหรอก ก็คือจะเปลี่ยนแล้วผมก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าความรู้สึกเป็นยังไงเนาะ ก็ คลิปผมคงไม่สอนใส่สายใส่อะไรให้ดูเนาะ เพราะว่า ใน YouTube มีคนทำเยอะแยะฮะ สอนเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรเขาอธิบายเข้าใจง่ายกว่าผมด้วย ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนใส่สายเสร็จเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับผม อ่ะ ก็อีกนิดนึงเนาะ ก่อนที่จะไปเปลี่ยนสายก่อน ตอนผมแกะออกมาก็ลืมให้ดูเนาะว่าข้างในมันเป็นยังไง มันก็เป็นแพ็กเกจเป็นกล่องกระดาษมาอย่างนี้เนาะครับ แกะออกมามันแกะด้านข้างนี้ กาวตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า แปะมาไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ แกะออกก็หลุดเลย แพ็กเกจก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นถุงแยกสายมาเลยแต่ละเส้น ก็จะมีเขียน number หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนาะเรียงไป ก็ซีลสูญญากาศมาค่อนข้างเรียบร้อยดี ก็ น่าจะกัน อากาศกันความชื้นเข้าไปได้ดีเลย แพ็กเกจก็ประมาณนี้ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันตอนใส่เสร็จแล้ว อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนสายเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมฮะ ก็ถือว่าโอ้โห ก็ถือว่าเท่าที่ดันสายดูดูก็ สายคือค่อนข้างที่จะ ยังไงนะถ้า ผมเคยใช้ D'Addario นะผมก็จะขอเปรียบกับ D'Addario ก็คือ ด้วยความที่ราคามัน พอกับ D'Addario คือ D'Addario มันร้อยประมาณร้อยแปดสิบบาทร้อยเก้าสิบบาทเนาะอันนี้ก็เหมือนกันร้อยแปดสิบบาทร้อยเก้าสิบบาทแต่อันนี้มันได้เคลือบเนาะ ก็เลยจะมีผมก็เลยมีคำถามอยู่ในใจว่าเอ้ย เราจะซื้อ สาย D'Addario ที่เป็นแบรนด์อเมริกา คุณภาพเชื่อถือได้แล้วเราเคยใช้ หรือว่าเราจะใช้เป็นสายแบรนด์เกาหลี ที่ผลิตในจีน ที่ผลิตในจีน แล้วคุณภาพเราก็ไม่รู้เป็นยังไง แล้วจะจะกันสนิมจริงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่อยู่ในใจผม พอได้ลองมาใส่ดูก็ค้นพบว่า เออ สายมันไม่ไม่นิ่มเกินไป แล้วก็ไม่แข็งเกินไป อยู่กลางๆ คือถ้าเปรียบเทียบก็อยู่ D'Addario จะอยู่ประมาณว่า ถ้าเป็น Ernie Ball นะ Ernie Ball ก็จะออกนิ่มๆหน่อย Dad ก็จะแข็งกว่า Ernie Ball นิดนึง อันเนี้ยก็จะแข็งกว่า D'Addario อีกนิดนึง คือแล้วก็ด้วยความเด้งของสายเนี่ย หลังจากแกะออกจากซองมาเนี่ย ปกติ D'Addario พอแกะมาปุ๊บนะ สายมันจะดีดตัวออกมาฮะเป็นเส้นยาวแล้วก็จะตรงเลยใช่ไหมฮะ แต่อันเนี้ยมันยังมีความที่แบบว่ายังคอความที่มันโค้ง ด้วยความที่มันถูกขดมาเป็นเป็นวงกลมนะ พอเหยียดออกมันจะเหมือนประมาณอารมณ์เหมือน เอ็นที่เราม้วนอยู่ในม้วนมันนานๆนะฮะพอแกะออกมาก็จะเป็นแบบนั้นนะแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาเป็นเป็นเกลียวขนาดนั้นนะมันจะเหมือนมันจะเลื้อยๆเป็นงูหน่อยฮะ คือมันจะไม่ได้เหยียดตรงเหมือนสาย D'Addario เนาะแล้วก็เรื่องเสียงนี่ผม ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันคือ ผมไม่รู้จะเปรียบยังไงเหมือนกันคือด้วยหูของผมมันฟังไม่รู้เรื่อง ว่า สายไหนเสียงดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย คือก็ให้คำตอบเรื่องนี้ไม่ได้ แต่ที่จะให้คำตอบได้ก็คือ feeling อ่ะโอเค น้องๆได้ D'Addario เลย แล้วถ้ามันได้ได้เป็นความเคลือบด้วยเนี่ย มันก็จะถือว่าสุดยอดมาก ถือว่าคุ้ม ก็แบรนด์นี้ก็น่าสนใจฮะ เดี๋ยวถ้ามันร้อยเก้าสิบบาท แล้วมันอยู่ได้หนึ่งถึงสองเดือนเนี่ย โดยที่สนิมไม่ขึ้นเนี่ย ก็ถือว่า โอ้โห เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้ฮะ กับสายเคลือบร้อยเก้าสิบบาท OLYMPIA ก็มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย เป็นกำลังใจให้ผมฮะ ก็จะพยายามพัฒนาวิดีโอให้น่าดูต่อไปนะฮะ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ